สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะ และวันนี้น้องพลอยก็มาพร้อมกับนะคะ กระบะ MAZDA BT ห้าสิบ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ จะสวยแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถ Mazda คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ภายนอกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นรูปทรงของบูมเมอแรงนะคะ ซึ่งดูให้ความโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ และกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงของห้าเหลี่ยมเหมือนอ่ารังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งดูให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ และเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างพร้อมๆกันเลยค่ะ และรถคันนี้นะคะ เขาก็จะแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสีดำตัดกับสีเงินนะคะ ซึ่งดูให้ความเท่มากๆเลยนะคะ ส่วนขอบยางก็จะอยู่ที่ขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ยังใหม่ยังแน่นอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจากความลึกของเขานะคะ ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สองสาม ปีเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะอยู่ติดกับแก้มข้างรถแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแต่งกับโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่าซึ่งดูให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ อ่าส่วนมือเปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมตัดกับตัวสีรถสีขาวแบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ค่ะ และด้านท้ายของเขานะคะ ดูไฟเนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมือนเป็นรถเก๋งทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเข้ากับตัวรถกระบะของเราได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Mazda นะคะ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวอักษรโลโก้ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้น้องพลอยก็ได้เข้ามาข้างในตัวรถของเขาแล้วนะคะรู้สึกว่าให้กลิ่นอายของความสปอร์ตนะคะสปอร์ตยังไงนะคะดูจากด้านในของเขานะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะเบาะหนังสีดำนะคะและเครื่องเล่นของเขาก็สามารถเล่น ซี ดี นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะส่วนระบบแอร์ของเขาก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะสามารถปรับแรงลมความเย็นได้ที่ตรงนี้เลยนะคะใช้งานง่ายๆเลยนะคะส่วนเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์หก speed นะคะและน้องพลอยแอบเห็นนะคะที่เขาจะมีวัดรอบไมล์ให้ด้วยนะคะตรงนี้เลยอันนี้เขาแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นสีไทเทเนียมนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะและ Mazda ของเขานะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกและก็ภายในนะคะภายในของเขาเนี่ยดูให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะสภาพเนี่ยยังใหม่ยังเดิมอยู่เลยนะคะกระจกของเขาก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะสามารถปรับได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะจะเป็นออโต้เฉพาะข้างคนขับนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะและตรงนี้เขาก็จะมีที่เสียบไฟให้ด้วยนะคะตรงนี้เลยนะคะและนะคะคันนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้อะเดี๋ยวน้องพลอยจะไปเปิดแคปให้ดูนะคะว่าจะกว้างขวางแค่ไหนเปิดแคปได้นะคะ รถคันนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้เก้าสิบองศาด้วยกันเลยนะคะแล้วเขาก็จะมีช่องเสียบไฟให้ด้วยตรงนี้นะคะตรงผู้โดยสารด้านหลังนะคะสามารถเชื่อมต่อไฟได้เลยตรงนี้นะคะส่วนราคานะคะคันนี้บอกได้เลยว่าวันนี้น้องพลอยมีโปรโมชั่นให้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังอีกทีนะคะตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับ Mazda บี ที ห้าห้าศูนย์ Pro คันนี้นะคะเครื่องยนต์ของเขาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะให้กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะสภาพยังใหม่ยังเดิมอยู่เลยยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยนะคะสติกเกอร์ทุกตัวยังไม่ผ่านการแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะรับประกันได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเลยนะคะและนี่ค่ะน้องพลอยแอบเห็นนะคะเขาแต่งท่ออินเตอร์มาให้ด้วยนะคะซึ่งให้ความแรงความเร็วนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีไทเทเนียมเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะสีเดิมๆนะคะฝากระโปรงนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเดี๋ยวราคานะคะเดี๋ยวน้องพลอยจะแจ้งอีกทีนะคะเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงกันนิดนึงนะคะหลังจากที่เรานะคะชมภายนอกและภายในของเขาไปแล้วนะคะหลายๆคนอยากจะทราบแล้วนะคะว่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะราคาราคาเขาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะค่างวดนะคะ ห หกพันแปดร้อย นิดๆเองนะคะ และคันนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ช่วงนี้น้องพลอยให้ไปเลยนะคะ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ น้องพลอยคำนวณไว้แล้วนะคะ คำนวณไว้ค่างวดนะคะ ถ้าท่านได้โปรโมชั่นนี้ไปนะคะ ค่างวดก็จะตกแค่ ห้าพัน นิดๆ สองงวดเองนะคะ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับใครกำลังที่หารถกระบะใช้งานนะคะ แล้วก็ค่างวดถูกๆแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ นะคะ สามารถแอดไลน์หาน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ ฝากไปกดไลค์นะคะ ที่ช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีรถสวยๆเยอะแยะมากมายให้ท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ และน้องพลอยกับ Mazda บี ที ห้าสิบ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ